อยู่แล้วเนี่ย อ่านหน่อยครับ ไหนไหนไหนไปไหนล่ะ ก๊อฟจ๋าเหรออ่านหน่อยครับผมพิการมาวันนี้ครบรอบสามปีแล้วที่ติดตามพี่มาลงคลิป เกี่ยวกับพี่อ่ะพี่ดูจังได้ได้ก๊อฟจ๋าเป็นไงบ้าง fighting นะครับผม สู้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 เป็นกำลังใจให้เสมอ อ่า เราอาจจะ เลือกอะไรหลายหลายอย่างในชีวิตไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำมันในทุกๆวันให้มันดีที่สุดใน อ่าตามในตัวของคนหนึ่งทำได้ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ว่าคนที่กำลังทำงานอยู่หรือว่าคนที่เหนื่อยที่ท้ออยู่นะครับ ชีวิตคนเรามันก็เคยดิ่งกันดังนั้นไปก็เคยดิ่ง เวลาที่ดิ่งเราก็ทำทำยังไงไม่ได้หรอก เราแทบจะดึงตัวเองออกจากตรงนั้นไม่ได้เลยทำได้แค่นั่งเฉยๆบางทีมันช็อกมันช็อต feel ช็อต feel มันมีจริงๆนะ แบบ มีอะไรมากมายที่เราต้องทำแต่ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้แล้วเราทำได้แค่ยืนมองเฉยๆเนาะ พอยืนมอง พอตั้งสติได้เรียกสติได้ เราก็ค่อย move มาทำ ทำตัวนั้นใหม่ พักผ่อนเยอะๆอย่าตุยอย่าป่วยอย่าตุยนะครับ ของปายก็น่าจะเชื้อหมดแล้วตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงพยาบาลไปไม่มีเชื้อเลยนะมองว่าผลผลตัวสวอปมันไม่มีไม่เห็นเชื้อเลยมันผลเป็นลบตามจริงถ้ามันเป็นโควิดมันต้องเป็นบวกใช่ไหมล่ะ หวังว่าสักวันเราจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกัน เราเพิ่งตรวจเจอมะเร็ง สู้ๆนะคะผม มะเร็งคือโรคหนึ่งที่แฟนคลับเราหลายๆท่านก็เป็นเช่นเดียวกัน เนาะแต่ก็ เราก็เลือกไม่ได้ไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตไปจะเป็นเหมือนกันไหมหรือว่า ทุกคนมีโอกาสที่จะเป็น โรคหรือว่าเป็นอะไรได้หมดเพราะฉะนั้นไปถึงบอกว่าเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดในทุกๆวัน เหมือนมีบางคนว่าไปไปติดโควิดจากสงกรานต์มาไปตรงนี้พี่ ปีนี้เราก็เล่นสงกรานต์ให้มันคุ้มสิปีหน้าไม่รู้จะเล่นสงกรานต์ได้หรือเปล่า มีโอกาสเล่นก็เล่น เนาะ เป็นก็รักษา รักษาดูแลตัวเอง เสื้อซีนฟรีสิงช็อปสวยอันนี้แค่น้ำจิ้มครับอันนี้คือยังไม่ limited limited มีแค่แบบเดียวสีเดียว ตอนนี้แก้แบบนิดหน่อย ผอมไปเลยมันก็ไม่ค่อยผอมเท่าไหร่ผมกินข้าวไปกินข้าวครบสามเวลาเลยนะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ รักใครก็รักให้เต็มที่ นั้นจะจากไป ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบขาวด้วย เฮ้ย นอกจากดอกกุหลาบสีชมพูมันมีดอกกุหลาบสีขาวด้วยเหรอ น้ำจะยัง ปีหน้าเผื่อโควิดมาแรงแล้วมันเล่นสงกรานต์อีกทำไงอะ มันจะที่ฉันก่อน ให้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกิน เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต มีโอกาสก็ใช้มันซะ เห็นไหมไปวางแผนตั้งเยอะ จันทบุรีว่าจะไปเที่ยวทะเลจะไปโดดทะเล พอถึงเวลาจริงๆอ่ะเป็นโควิดมาก่อนเลยทะเลก็ไม่ได้เห็น อืม อ่าใช่อ่ะ <laughs> ชีวิตมันเป็นของเรา พรุ่งนี้ไปงานแก๊ปไหม เอาจริงเหรอ เพื่อนทุกคนไม่กลัวไปเลยสักคนนะ ไม่กลัวที่มันจะเป็นโควิดเหมือนไอ้โจอะถึงบ้านปุ๊บมาโทรมาหาเลยพี่ผมมาถ่ายเอ็มวีอยู่เนี่ยมาหาหน่อย <laughs> แต่ถ้าพรุ่งนี้ โอเคก็จะไปอ่ะไปงานวันเกิดแก๊ปเปอร์พีค ไปกินข้าวแก๊ปเปอร์พีคสักนิดหน่อย ยี่สิบเก้ามีโปรเจกต์เหรอโปรเจกต์อยู่มาบุญครองเหรอครับ เพราะฉะนั้นคิดถึงเธอเหลือเกิน ต้องฟังเพลงนี้ อย่าลืมไปดูโปรเจกต์แม่โหนก แม่โหนกเขาคือแฟนของออฟสเตฟัสครับผม เผลอๆรูปในในนั้นน่ะรูปออฟเยอะกว่าหรือเปล่าเนี่ย
เสียงดนตรีที่คุ้นเคย
แล้วก็ไปตัดตัวนี้ขึ้นแล้วก็จะไว้เป็น ลากใส่ ไม่ลากใส่หรอก ไว้เหมือนพี่ไฮอะ ไฮเปเปอร์เพย์
ยังเพราะและสวยงาม
มันก็ต้องตัดเหมือนเดิมครับมันก็ต้องตัดข้างๆออกทุกคนเขาก็เล็มปลายออกทั้งหมดเนาะ
ยังจดและจำวันนั้นไม่ลืม พอมาเรื่องความเจ็บช้ำยังไม่จาง
มันก็ไม่ไม่เหมือนกันมันก็เอาตรงตรงซอกหูตรงทรงมันเลส
เจอเพลงปลอบเธอเพลงที่เราใช้
สามสิบนี่ตีมบิกินี่ใครจะไปตีมบิกินี่เนี่ย
ร้องให้ฉันฟัง ในวันสำคัญเสียงเพลงยังคง
มันก็ต้องตัดต้องทำสีเป็นธรรมดา
ภาพที่เคยคุ้น
สายตาอบอุ่นที่เคยได้มอง
เพลงที่เธอ
เคยร้อง
ยังคงดังในตัวฉันไม่ไปไหน
เปิดฟังเธอ
รักที่เคยหวานที่เรา ต่างเคยซึ้งในวันวานเปิดให้ยังปิดบังเสียงของน้ำตา
ทำสีผมจะเสีย ก็ทำเฉยๆ เดี๋ยวลองตัดกันละกันผมยังไงก็ยาวได้ไหมเสมอแหละครับผม
เสียงเพลงดัง บอกที่ฉันส่งอยู่เคียงกันเพลงนี้ยังรอเธอ
หายที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ บำรุงผม ก็บำรุงเรื่อยๆนะทุกคนทำสีก็บำรุงตั้งเยอะอบไอน้ำเอานะอบไอน้ำอะไรก็ไม่รู้ ทำสีอะไรเดี๋ยวดูอีกทีครับผม
สายตา
แต่ตามจริงอ่ะสงกรานต์แล้วน่าจะได้ทำสีเรียบร้อยแล้ว เสียงมันจะขึ้นจมูกเฉยๆอะ เปิดฟังเพลงรักที่เคยว่าที่แรกที่เอาไว้สีสีดำๆไว้บ่อยๆอ่ะเพราะว่าจะจะเขาเรียกอะไรล่ะทำลอนทำลอนแต่ตอนนั้นที่ไปทำกับออฟเซตเขาบอกว่ามันยังมีสีเหลือตรงนี้มันก็เลยไม่ทำลอนไม่ได้มาได้ยินเสียงเพลงดังนี้ยังคงเธอกลับมาร้องให้ฟังอีกครั้ง
ตอนนี้เธอบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเสียงเพลงนั้น บอกบอกที่ฉัน
ตอนนั้นมันยังทำลอนไม่ได้เฉยๆเนาะ
รักของเรานั้นยังสวยงามกลับมาได้ไหมเธอ
แม่เบนไม่ชอบทำสีผมให้ปายหรอกแม่เบนอะชอบชอบให้ผมมันเป็นสีนี้แหละเพราะว่าตอนเด็กๆแม่ก็ขี้เกียจทำสีให้เราทำให้ลูกค้าดีกว่าได้เงินทำให้ลูกตัวเองไม่ได้เงินหรอกเสียงยังขึ้นจมูกอ่ะเห็นไหมยังติดหัวหอมอยู่เลยเพื่อพี่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับเจอกันได้แน่นอนกับวงเพอร์พีซพาราดอกและพวกเราชาวบ้านสิงห์ทุกคนครับจมูกได้กลิ่นปากรับรสครับผมโอลินรับรสปากมันปากไม่ไม่เท่าไหร่ปากมันเคี้ยวไม่ได้ตอนนี้น้ำหนักหกสิบครับอยากไปวันเกิดไลฟ์ก็ตามที่บอกอะไลฟ์อาจจะไลฟ์ช่วงแรกๆเฉยๆตอนสุดท้ายอาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วเราก็อยากให้ทุกคนมา enjoy เพราะว่าคนทีมไลฟ์สดทีม โอ บี เป็นทีมของบ้านเราเองก็ให้ทุกคนมา enjoy กันเลยขอบคุณครับขอบคุณบอลลูนลูกโป่งด้วยขอบคุณของทุกชิ้นที่ส่งมาด้วยนะครับลาแล้วนวลเรียบร้อยบางคนลางานจองโรงแรมจองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมั้ง ที่เธอนั้นบอกยังรักเธออยู่รักเธออยู่ อยู่แบบนี้ตลอดไป เขาบอกว่าเพอร์พีทนี่ คือคนที่หูทองคำนะเป็นคนที่เสียงเขาใสแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากเลย บอกว่าอยากให้ทุกคนมาลองฟังด้วยกันไปก็จะฟังเพอร์พีทเล่นสดครั้งแรกที่นี่แหละ ทีแรกเราจะจ้างมาดูแล้วตอนนั้นแต่ตอนนั้นเราสู้ราคาไม่ไหว แต่พอมันเกิดมาแล้วก็กัดฟันสู้มีคนดูหลายคน แค่พาราดอกก็โอ้โหสุดยอดแล้ว ลาทุกอย่างแล้วนะสตาร์แต่ลาออก ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดี ขอบคุณพี่บีต้นไม้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ทุกคนต้องลองไปฟังแต่ละเพลงนะมันเป็นเพลงเพลงที่มีความหมายมาก เพลงใหม่เหลือแต่ไปอัดครับผมชื่อเพลงว่าถึง ถึงอะไรสักอย่างไม่บอกหรอก เดี๋ยวไปอัดก่อนเดี๋ยวปล่อยมาทีเดียว ถ้าทันวันเกิดก็คงจะปล่อยใส่วันเกิด เห็นไหมผมมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่โอเค มันต้องเล็มปลายออกเรื่อยๆครับ เห็นไหม ฉันเอง ที่เธอนั้นบอกยังรักเธออยู่ ผมแบบนี้ต้องสระผมทุกวัน เพราะเผลอตื่นนอนมาเป็นหางเต่าไปไหนมาไหนก็ต้องใส่หมวก เพลงเกาหลีต้องปิดตา <laughs> ช่วงเรา ปายเป็นคนที่ถ้าถ้าทุกคนไล่ดูไทม์ไลน์ได้เลยอะน้อยมากที่จะไว้ผมยาวเพราะเราไม่ชอบอะไรที่มัน มันเคืองมันอย่างงู้นอย่างนี้นี่อย่างจิ้มตาเราก็ไม่โอเคละ แต่ถ้าทำไมถึงว่าไว้มันก็ต้องไว้บ้างแต่ไม่ได้ไว้ให้มันเป็นยาวเป็นทรงผมมันที่มันอะไรมันยาวๆไปเลยเพราะว่าเราไม่ใช่คนที่เซ็ตผมทุกวันแบบนั้นอย่างขึ้นเวทีไม่ได้เซ็ตผมสักวันเลยเพราะว่าเราไม่ได้คนที่จะต้องมานั่งเซ็ต เวลาไปงานใหญ่ๆแล้วค่อยๆเซ็ตผม เราเลยเลือกที่จะตัดผมที่แบบว่ามันเป็นทรงผมมากกว่า เวลาที่ขึ้นเวทีไปทรงผมนี้ขึ้นเวทีมันก็ดูไม่ปึกซิกดูไม่ไม่เป็นก้อนข้างบนนะ มากกว่า ก็ค่อยๆดูไปครับ แสกกลางยังโดนเทไปเป๊ะเลยอะไร <laughs> ปึกซิกก็คือมันจะเป็นก้อนอยู่บนหัวเนี่ย <laughs> นี่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นของของของเครื่องของของเครื่องบางวันเราไปงานไม่มีหวีไปงานนะ โค้ดหาแล้วหาอีกหวีไปไหนวะหวีไปไหน หนุนจนถึงรถตู้หนูค่อยยืมหวีพี่โซล่า ไปไปงานบุญบ้านเต้ไหมเดี๋ยวยังไงบอกแจ้งอีกทีนะครับผม ไม่แต่ตอนนี้ซื้อหวีใหม่แล้วนะ บายบายขอให้เธอโชคดี ใช่ปึกซิกคือผมยุ่งเพราะว่ามันยาวแล้วมันก็พันกันเวลาโดนลมปุ๊บ มันจะมีวันหนึ่งที่ไปซาวที่เอาแว่นคาดขึ้นไปปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ชูชี้ชี้ชะ อืม มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ <laughs> ทรงคนป่วยแค่นี้ก็ทรงคนป่วยมากแล้ว โอ้เจออะไรวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพกันให้แข็งแรงแข็งแรง มีความสุขมากๆนะครับ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบักบั่น ตั้งหน้ามานะนำ ทำได้แค่นี้เล่นมา เจอกันครับผมเจอกันครับทุกคน เห็นไหมมันต้องทำแบบนี้ สุนทรภู่ไปเลยใช่ มัดจุกทุกวันก็ไม่ไหวถ้ามัดจุกทุกวันทุกคนสังเกตดูนะแล้วผากเราจะเถอะขึ้นไป รอดูลองดูก็ได้ ทุกคนลองมัดจุกทุกๆวันอะ